วันนี้มาสวนสาธารณะหาดใหญ่ มาชมดอกไม้สวยๆ เขาเพิ่งปลูกดอกไม้ใหม่ในสวน เป็นดอกทานตะวัน แต่ว่าก็มีดอกไม้อื่นด้วยนะ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในสวนสาธารณะแล้ว เดี๋ยวไปชมดอกไม้กัน โอเค เดี๋ยวลงรถไปชมดอกไม้กัน โอ้ โอ้ มีดอกไม้ โอ้ ดอกทานตะวัน นี่ตรงนี้เป็นที่เขาจัดดอกไม้สวยๆ ให้มาถ่ายรูปกัน อ๋อ มีคนมาถ่ายรูป ดอกไม้สวยๆ งามๆ ตรงนู้นมีดอกทานตะวันที่เขาเพิ่งปลูก ตอนนี้บานแล้ว ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันได้แล้ว นี่ เทพประทานพร จุดขอพรองค์เทพ นี่ครับดอกทานตะวัน เดี๋ยวมันจะมีทางเข้า ผมเดินมาผิดทางเลย โอ้ บรรยากาศ โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก <coughs> ร้อนเปรี้ยงเลย แต่ว่าไม่พรือ มาเห็นดอกไม้สวยๆ แบบนี้ก็สดชื่น มากันได้อยู่ในสวนสาธารณะหาดใหญ่ มาชมดอกไม้สวยๆ กันนี่ โอ้ บรรยากาศสวยมาก มีห้องน้ำด้วย โอ้โห นี่ เห็นไหม ทานตะวันสวยมากเลย โอ้ มีผึ้งด้วย ว้าว โอ้ มีแมลงมาตอมเกสรดอกไม้ สวยมากเลย บานสะพรั่งเลย นี่ดอกอะไร โอ้ สีสันสดใส สีส้ม สีม่วง สีเหลืองก็มี สวยมาก ว้าว นี่ก็มีดอกหญ้า ที่จะเดินมากลางนี้ ว้าว แดดจะร้อนไปนะแต่ว่า ดอกไม้สวยๆเยอะ โอ้ โอ้สวยมากเลยดอกทานตะวัน เป็นสวนทานตะวัน นี่ ว้าว สวยไหม นี่ โอ้บรรยากาศ โอ้บรรยากาศสุดยอด ผมอยู่ในสวนทานตะวันครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ในสวนสาธารณะ โอ้บรรยากาศวันนี้เงียบสงบ เงียบสงบมาก ตรงนี้มีป่านแฟน ว้า มีสนามเด็กเล่นด้วยตรงนู้น นี่มีสะพานแขวนข้ามไปเกาะ กลางน้ำตรงนู้นได้ เดี๋ยวเดินข้ามไป มีสะพานแขวนข้ามไปเกาะกลางน้ำ แดดร้อนมาก โอ้แดดร้อนแดดร้อนมาก
โอ้ ว้าว โอ้ ดูดี ข้ามมาอยู่ฝั่งเกาะกลางน้ำ เดี๋ยวสักทีเลย ภาพมันค้าง ภาพมันเครื่องร้อน พอเครื่องร้อนถึงภาพค้าง โอ้ มีเรือด้วย บริการพายเรือ เกาะกลางตรงนี้เราเดินเวียนรอบได้ มีเรือ ก็มีหินเนี่ย นั่งชมวิวได้ ฟังเสียงนก มีหินเลยนะ นี่ขนาดวันธรรมดานะ มีคนเข้ามานั่งพักผ่อนมาเที่ยวกันเยอะเลย ถ้าวันหยุดนี่ไม่ต้องพูดถึง ส่วนมากก็จะขึ้นไปบนเขาด้านบนไปชมวิวของหาดใหญ่กัน ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างแต่ผมคงไม่ขึ้นไปข้างบน โอ้ พักร้อนมิดร้อน นั่งพักร้อนอยู่ที่เกาะกลางน้ำ เดินข้ามสะพาน แดดร้อนไม่ไหว บรรยากาศด้านหลัง เดินกลับมาที่สวนดอกไม้อีกรอบ ชมดอกทานตะวันก่อนกลับ สวยอ่ะ โอเค เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ผมต้องไปละ เอาดอกไม้มาฝาก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ